จดไปท่องขออะไรก็สำเร็จพระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงส์น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลฟ์สาระกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับพระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงส์ขอพรก็ได้เจริญกรรมฐานก็ดีเพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่ท่านผู้ฟังครับเป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย วัดเพชรบุรีสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนอีสานใต้ที่สาธุชนให้ความเคารพศรัทธาและมีความเชื่อว่าหลวงปู่หงส์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์อันจะเห็นได้จากความเมตตาที่มีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกันสำหรับพระคาถาในสายวิชาหลวงปู่หงส์ที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและสาธุชนนำไปภาวนาจนเกิดผลลัพธ์และเป็นที่คุ้นหูกันก็คือนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจะขะนะเมติหรือนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะนะเมติปะจะขะบทนี้เป็นพระคาถาที่เราคุ้นเคยกันดีเพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคล ของหลวงปู่แทบทุกชิ้นเหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของเพื่อใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่อย่างเช่นนะโมพุทธายะนั่นก็คือการลำลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพุทธคุณ ขออะไรก็ดีทั้งหมดนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะการรำลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญกุศลแน่นอน ภาวนาบ่อยๆ ก็ดีนักแล ปะจะขะ นั่นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภจากเทพเหล่าพรหมเทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาบทนี้จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจใสสะอาด ดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อได้ทำบ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามาค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภหรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ นะเมติ นั่นถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กๆที่หน้าป่าช้าพอจับได้ก็จะให้ดื่มน้ำนมจากอกตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรค นะเมตินั้นแปลว่ายอดน้ำนมของพระแม่ธรณีเป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตรและต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเมื่อภาวนาเยอะๆก็จะเป็นเมตตามหานิยมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้เรานั้นมีใจเหมือนพระแม่ธรณีที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใครเป็นคนดีเป็นคนเลวเป็นพระราชาเป็นโจรก็มีสิทธิ์อาศัยอยู่บนธรณี เช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังครับ บุคคลใดที่สวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเราภาวนาทั้งสามบทจนขึ้นใจ จิตใจก็จะใสสะอาด ดุจแก้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่ง และโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเองท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย วัดเพชรบุรี สุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ ในบรรดาลูกศิษย์และสาธุชนทั้งหลาย ต่างกล่าวขานกันว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์อันจะเห็นได้จากความเมตตาที่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์มีพิษอย่างเช่นงู หลวงปู่หงส์กับงูเห่า หลวงปู่หงส์ท่านชอบทำบุญปล่อยงูเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นงูเห่า งูจงอาง หรืออีกหลายชนิด ใครที่เคยไปสู่ศาลทุ่งมน จะเห็นว่ามีกองหินที่ตั้งเรียงรายเอาไว้ เพื่อให้เป็นที่อยู่ของบรรดาเหล่างู ตะขาบ แมลงป่อง ซึ่งจะเห็นว่าหลวงปู่หงส์ท่านมีเมตตาให้กับทุกชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งตามประวัติของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโยนั้น เมื่อครั้งหนึ่ง หลวงปู่หงส์เคยถูกงูพิษพ่นพิษใส่ดวงตาถึงสองครั้ง แต่ไม่เป็นอันตราย ดวงตากลับสว่างขึ้น หลังจากฝ้าฟางมาหลายปี อีกทางเชื่อว่าเหตุที่อสรพิษเป็นมิตรกับท่าน เนื่องจากในอดีตท่านเคยเกิดเป็นพญานาคมาก่อนนั่นเอง แต่เนื่องจากงูเป็นสัตว์มีพิษที่อาจทำร้ายคนได้ หลวงปู่หงส์ท่านจึงได้บอกวิธีพ้นภัยจากงูไว้ว่า ถ้าเจองูจะทำร้ายเราให้ตั้งนะโมสามจบแล้วเอานิ้ววนรอบปากเรา สามรอบ พร้อมท่องว่า กากะกากะ เมื่อพ้นภัย เราต้องสวดถอน โดยตั้งนะโมสามจบเอานิ้ว วนรอบปากเราสามรอบ พร้อมท่องคาถาว่า กะกา กะกา สามรอบเช่นกัน นอกจากนี้หลวงปู่ท่านเน้นย้ำว่าเมื่อผูกปากเขาพ้นภัยแล้ว อย่าลืมสวดถอน เพราะงูจะตายเนื่องจากไม่สามารถอ้าปากกินอาหารได้ คาถาผูกปากงู หรือบางท่านก็เรียกว่าคาถามัดปากงูของหลวงปู่หง จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่แนะนำให้ลูกหลานนำไปใช้ ซึ่งมีเคล็ดลับอยู่ว่าเวลาจะผูกปากงูให้ใช้นิ้ววนปากตัวเอง หมุนในลักษณะปิดฝาน้ำ พอจะสวดถอนก็ให้วนออกเหมือนที่เราเปิดฝาขวดน้ำนั่นเอง สำหรับพระคาถาที่เป็นหัวใจในสายวิชาหลวงปู่หง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะปะจะคะนะเมติ หรือนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะนะเมติปะจะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก บุคคลใดสวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อรำลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า พรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ให้มากแล้ว เมื่อละโลกนี้ ย่อมอุบัติ ณสุคติโลกสวรรค์ เมื่อภาวนาจนขึ้นใจ ก็จะสามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดังครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ